สวัสดีค่ะ คุณลูกค้าผู้มีเกียรติทุกท่าน ร้านเพชรมันตา เพชรพลอยหลุดจำนำ จำหน่ายเครื่องประดับหลุดจำนำและงานมือหนึ่งให้แก่ร้านค้าและผู้ใช้ สินค้าทุกชิ้นมีใบรับประกันเพชรแท้พลอยแท้แบรนด์เนม ขั้นตอนการสั่งซื้อสินค้าหรือเข้าร้านค้า คุณลูกค้าสามารถกดชมรายละเอียดทุกคลิปที่ลงใน YouTube จะมีลิงก์แตะลิงก์สามารถเข้าแพลตฟอร์มต่างๆของร้านค้าได้แก่เพจ Facebook หรือ Line Official ค่ะ ถูกใจสินค้าชิ้นไหน capture รูปภาพแล้วทักเข้ามาพูดคุยนะคะ เห็นคลิปแล้วอย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ และกดติดตามพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดการรับชมเมื่อทำคลิปสินค้าใหม่เสร็จค่ะ วันนี้นำเสนอสินค้า สิบ รายการ สินค้าทุกชิ้นในร้านหากไม่ระบุว่างานมือหนึ่งหมายถึงหลุดจำนำนะคะ สินค้าชิ้นแรกมาเป็นชุดนะคะ ชุดสร้อยคอและต่างหูทับทิมพม่าประดับเพชร เรือนทอง สิบสี่ เค หรือทอง ห้าสิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สร้อยคอหนัก สามสิบเจ็ดจุดศูนย์สอง กรัม ประดับเพชร เจ็ดจุดแปดศูนย์ กะรัต ทับทิมพม่า สิบเอ็ดจุดสามเก้า กะรัต สร้อยหน้ากว้าง หนึ่งจุดสอง เซน ช่วงจี้ที่เป็นดอกไม้ห้อยตุ้งติ้ง ขนาดกว้าง หนึ่งจุดเจ็ด คูณสูง สี่จุดสอง เซน ช่วงพลอยประดับเพชรยาว ยี่สิบสองจุดห้า เซน ระบบล็อกแบบลิ้นเสียบและหนวดกุ้ง สร้อยยาว สิบหกจุดห้า นิ้ว จำหน่ายยกเซ็ตไม่แยกชิ้น ราคา สองแสนแปดหมื่นแปดพัน บาท งานสร้อยชิ้นนี้เป็นงานดีไซน์ที่สวยใช้ทับทิม สีชมพูอมแดงทรงมาคี มาประดับเป็นลวดลาย ดอกไม้ สร้อยหน้ากว้างถึง หนึ่งจุดสอง เซน จัดว่าหน้ากว้างใส่ประดับแล้วเห็นชัดค่ะ มาพร้อมต่างหู ทับทิมพม่าประดับเพชร เรือนทอง สิบสี่ เค หรือทอง ห้าสิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ หนัก สิบจุดสามหก กรัม ประดับเพชร หนึ่งจุดสองห้า กะรัต ทับทิมพม่า สามจุดสาม กะรัต ชิ้นงานขนาดกว้าง หนึ่งจุดเจ็ด คูณสูง สามจุดแปด เซน ขายยกเซตพร้อมสร้อยคอ ราคา สองแสนแปดหมื่นแปดพัน บาท ดีไซน์ของต่างหูเป็นรูปทรงดอกไม้ ห้อยตุ้งติ้ง ล้อไปกับช่วงกลางของสร้อยคอค่ะ ชิ้นงานมาเข้าคู่เป็นเซต และหน้างานใหญ่ ไม่ว่าจะใส่ต่างหูหรือสร้อยคอก็จะเห็นโดดเด่นชัดเจนค่ะ สีของทับทิมทรงมาคีที่ประดับเป็นกลีบดอกไม้บนสร้อยคอ สีชมพูอมแดงจะอ่อนกว่า สีของทับทิมที่ประดับเป็นตุ้งติ้งทรงหยดน้ำนะคะ สีของพลอยในสร้อยคอและต่างหูเป็นโทนเดียวกันและสีสม่ำเสมอทั้งชิ้นงานค่ะ ชิ้นงานเข้าเซตกัน เป็นงานที่ดีไซน์สวยและหน้างานใหญ่ค่ะ ใส่ประดับขึ้นมาแล้วดูสวยลงตัวค่ะ แหวนโอปอลเอธิโอเปีย ประดับไพลิน เรือนทอง สิบสี่ เค หรือทอง ห้าสิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ หนัก ห้าจุดสาม กรัม หน้าแหวนทรงกลมเส้นผ่าศูนย์กลาง สองจุดห้า เซน แหวนเบอร์ ห้าเจ็ด ราคา หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท งานชิ้นนี้เป็นงานพลอยล้วนไม่มีเพชรค่ะ ความสวยงามอยู่ที่โอปอลแต่ละเม็ด และ setting ที่นำไพลินทรงกลมมาประดับตรงกลาง และแซมรอบๆ หน้างานขนาดใหญ่ใส่ขึ้นมาแล้วดูโดดเด่นเห็นชัดเจนค่ะ สีของโอปอลเหลือบลุ้ง ตัดกับสีเข้มของไพลิน รูปทรงของหน้าแหวนเหมือนดอกไม้ทรงพุ่มค่ะ แหวนเขียวส่องล้อมเพชร เรือนทอง สิบแปด เค หนัก สี่จุดห้าสอง กรัม ประดับเพชรรวม ศูนย์จุดสามศูนย์ กะรัต หน้าแหวนสูง หนึ่งจุดสาม เซน แหวนเบอร์ ห้าสาม ราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท งานชิ้นนี้พลอยเขียวส่องเนื้อสวยค่ะ setting มีความหรูหราโดยการล้อมเพชรและประดับป่าข้างลงมาทำให้เพชรปกคลุมเต็มหน้านิ้ว เราจะไม่ได้วัดความกว้างของหน้าแหวนนะคะ หน้าแหวนแบบนี้จะวัดแต่ความสูงเท่านั้นค่ะ เขียวส่องเนื้อสวยใส เล่นไฟดี ก้านแหวนมาบางค่ะ หากสินค้ามาแบบไหน ก้านแหวนจะปรับไซส์ล้อไปตามขนาดต้นแบบค่ะ ต่างหูเพชรตุ้งติ้ง เรือนทอง สิบแปด เค หนัก สองจุดสอง กรัม ประดับเพชร สอง ขนาด สิบ ตัง สอง เม็ด และ สาม ตัง สอง เม็ด ทั้งชิ้นงานรวมเพชร ศูนย์จุดสองหก กะรัต กระเปาะรูปทรงหยดน้ำ หน้ากว้าง ศูนย์จุดหก เซน ความสูงจากก้านเกลียวถึงปลาย สองจุดเจ็ด เซน ราคา หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท งานชิ้นนี้เป็นงานก้านเกี่ยวที่มีตัวล็อกด้านหลังค่ะ setting ดูสวย มีดีไซน์ เป็นงานที่เรียบร้อยใส่แล้วดูไม่ฉูดฉาด เพชรสวยไฟดีค่ะ สร้อยคออุบะห้าช่อ งานสามสี ทับทิมมรกตเพชรซี่ งานมือหนึ่ง เรือนทอง สิบแปด เค หนัก สามสิบสี่จุดสาม กรัม ช่วงจี้กว้าง สิบห้า เซน อุบะตุ้งติ้งสูง สี่ เซน สร้อยสามารถเกี่ยวได้ สาม ระดับ ระดับแรก สิบหก นิ้ว ระดับที่สอง สิบเจ็ด นิ้ว และระดับสุดท้าย สิบแปดจุดห้า นิ้ว ตะขอแบบตัว เอส ราคา แปดหมื่นสองพันห้าร้อย บาท งานสามสีเป็นงานที่ดูสวยมีเสน่ห์ค่ะ สามารถนำมาใช้แต่งกายกับชุดไทย ให้ดูการแต่งกายดูสวยลงตัวและถูกกาลเทศะค่ะ ชิ้นนี้เป็นงานที่ทองหนักมากกว่า สอง บาท แล้วดีไซน์ออกมาอย่างดี สามารถปรับความยาวได้ตามการใช้งานได้สะดวก ขึ้นกับว่าชุดไทยที่เราใส่เป็นชุดแบบไหนค่ะ แหวนอเมทิสประดับโบเพชร เรือนทอง สิบแปด เค หนัก ห้าจุดสอง กรัม ประดับเพชร สิบสาม เม็ด แปด ตัง หน้าแหวนขนาด หนึ่งคูณหนึ่งจุดห้า เซน แหวนเบอร์ ห้าหนึ่ง ราคา หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท งานชิ้นนี้เป็นงานที่อเมทิสเม็ดใหญ่และเป็นสีม่วงเข้มค่ะ นำมาเจียระไนแบบ biuret cut หรือเหลี่ยมสับปะรด และมีการตกแต่งลวดลายด้วยลายโบที่มีการฝังเพชรเม็ดเล็กๆลงไป เป็นเพชรเกสรผสมกุหลาบค่ะ งานเป็นงานดูสวยเรียบๆ แต่พลอยเม็ดใหญ่สีสวย เทคนิคการเจียระไนพลอยแบบนี้จะทำให้การเล่นแสงของไฟในแต่ละมิติดีขึ้นค่ะ สร้อยข้อมือไพลิน เรือนทอง สิบสี่ เค หนัก แปดจุดเก้าแปด กรัม ประดับไพลิน เก้า เม็ด สร้อยหน้ากว้าง ศูนย์จุดห้า เซน ช่วงพลอย ห้าจุดสอง เซน สร้อยยาว สิบเก้า เซน ระบบล็อกแบบลิ้นเสียบและหนวดกุ้ง ราคา สองหมื่น บาท งานชิ้นนี้เป็นงานที่ดูสวยเรียบๆค่ะ โดยการนำไพลินมาเจียระไนทรงรูปไข่ วางเรียงรายเป็นแถว เป็นงานไพลินครึ่งวงค่ะ setting แบบนี้สามารถใส่ได้ในชีวิตประจำวันค่ะ การเล่นแสงล้อไฟของไพลิน ทำให้ชิ้นงานดูสวยมีเสน่ห์ค่ะ แหวนเพชรโบราณ เรือนปาหะหนัก สี่จุดห้า กรัม ประดับเพชรยอด หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง กะรัต ล้อมด้วยบริวารเพชรกุหลาบ ยี่สิบห้า เม็ด รวม สามสิบแปด ตัง ทั้งชิ้นงานรวมเพชร หนึ่ง จุดสามเก้า กะรัต หน้าแหวนขนาด หนึ่งจุดหก คูณ หนึ่งจุดแปด เซน แหวนเบอร์ ห้าหนึ่ง ราคา ห้าหมื่นสามพัน บาท งานชิ้นนี้เป็นงานโบราณที่ประดับเพชรยอดเม็ดใหญ่ค่ะ เป็นเพชรเกสรที่เล่นไฟดี เพชรออกนวลเล็กน้อยนะคะ ข้างในมีตำหนิบ้างค่ะ setting เป็นเอกลักษณ์ของงานโบราณเลย คือมีความละเอียดและลวดลายที่ดูสวยหวาน หน้างานใหญ่ใส่ขึ้นมาแล้วดูสวยปังค่ะ แหวนกลเต่า พลอยประดับเพชร เรือนทอง สิบแปด เค หนัก หก กรัม ประดับพลอยหลากสีได้แก่สีม่วง ส้ม เหลือง ฟ้า ชมพู น้ำเงิน หน้าแหวนตรงเฉพาะช่วงกระดองเต่า ขนาด หนึ่งจุดสาม คูณ หนึ่งจุดห้า เซน ประดับเพชรเกสรรวม ศูนย์จุดสองห้า กะรัต แหวนเบอร์ หกหนึ่ง ราคา สองหมื่นสองพัน บาท งานชิ้นนี้เป็นแหวนกลเนื่องจากหัวและขาของเต่าขยับได้ค่ะ เพชรที่ประดับก็เล่นไฟดี เป็นงานสวยหวานที่มีความหมายค่ะ สีสันพลอยสดใส เต่าเป็นสัญลักษณ์ของความอายุยืนยาวค่ะ ชิ้นสุดท้าย ต่างหูทับทิมพม่าล้อมทับทิมสยามประดับเพชร เรือนทอง สิบแปด เค หนัก ห้าจุดหก กรัม ประดับเพชรรวม ศูนย์จุดหกศูนย์ กะรัต ตรงกลางเป็นทับทิมพม่าล้อมด้วยทับทิมสยามพร้อมใบเซอร์ ชิ้นงานขนาด หนึ่งจุดสอง คูณ หนึ่งจุดห้า เซน ราคา สองหมื่นสามพัน บาท งานชิ้นนี้ทับทิมพม่าเม็ดกลางทั้งสองเม็ด เนื้อแก้วใสสวยมากค่ะ นำมาล้อมด้วยทับทิมสยามคั่นด้วยเพชร setting ดูสวยหวาน สีของทับทิมพม่าและทับทิมสยามดูตัดกันลงตัว งานชิ้นนี้ก้านเสียบอยู่ด้านบนนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งให้มาโดยการกดไลค์ กดแชร์ Subscribe หรือคอมเมนต์ และพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ